ความแห้งแล้งนี่นะครับ
ทุกคนความแห้งแล้ง ภัยใหญ่เลยละสงครามโลกมันยัง หลบหลีกได้
ครับ
ไอ้ภัยแรกนี่จะหลบไปที่ใดมันก็หลบหลีกไม่ได้ จะไปอยู่ไหนก็ลำบาก
อืม
ว่าจะสงครามต่างๆเนี่ยเรายังหลบหนีที่นั่นไปลี้ไว้ไปซ่อนหลบตัวหลบตูนหลบอยู่ที่นู่นที่นี่ยังได้นะ
ครับ
ไอ้ไฟแรกเดี๋ยวจะหลบไปอยู่ไหนก็ จะไปอยู่ไหนเลย
ครับ
ถ้าติดต่อกันถึง7 ปี 8 ปีแล้วตายเลยจ้ะ
ตายเลยนะครับ
ตายทั่วโลกแล้ว ไม่เหลือแล้วอ่อนแอไปหมดแล้ว
ครับ
คนน่ะ ต้มละลายตายฟังตายพังพายไปเลยละ
อืม
คนรวยคนมีก็ไม่มีอ่ะ
มันกระทบไปหมดนะครับ
มัน คนที่มีกินนะมันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันก็คนที่ไม่มีกินมันก็จะชิงเอาญาติเอาไปหมดละมันถึงไม่ฆ่ามันก็จะจับเจ้าของเจ็บเอาไปทั่วไปละ
ครับ อืม อ๋อมันก็ต้องเอาตัวเขารอดก่อนนะพวกที่ไม่มีกินนะครับ
พวกที่ไม่มีกินนะคนมีมันจะมีประโยชน์อะไรนะที่จะ
ครับ
คนไม่มีมันเยอะ
อื
ที่ได้
ม
ยิงก็ยิงที่ฆ่ากูตายกูก็ยิ่งดีอ่ะ
ครับ
กูจะได้หมดทุกข์หมดยากกูก็จะคิดไปงั้นว่าคนนะมันไม่ได้กินนะ
ครับ
เรานี่อ่านดูมองอุ้ยใจหน่อย อดอยากของคนนี่ลำบากตกยากคากแค้นมากมายมีเงินก็ไม่มีประโยชน์แต่ถ้าไม่มี อะไรอ่ะจะหรอก ถ้ามีเงินก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีแนวซื้อไม่มีที่ซื้อที่จิบที่กิน
อืม
ตายจะไปเอาไหนมากิน พืชของที่เลี้ยงสัตว์โลกได้มันก็มีข้าวมี ถั่วมีงาเท่านี้จะดอก
ครับ
มีผลละหมากรากไม้ก็นิดๆหน่อยๆฟ้าฝนไม่มีมันก็ไม่เป็นหมากเป็นหน่วยอีกเราก็เป็นหมากเป็นลูกอีกจะดอก
อืม มันไม่ก็มีไม่มีผลผลิตออกมาก็ <laughs> ลำบากไปหมดอะนะ
ลำบากแล้วดินฟ้าอากาศมันไม่อำนวยสวยผล มันไม่ได้ผลและประโยชน์อะไรทั้งนั้นแหละ
ครับ
สิ่งที่มันได้มันก็ต้องได้ มันต้องอุดมไปทั้ง3 อย่าง 4 อย่างก่อน อุดมน้ำ อุดมฝน อุดม ด้วยการ ดินน้ำลมไฟประกอบกันทั้งหมดละ
ครับ
จึงจะได้ประกอบ 4 อย่างธาตุทั้งสี่ไม่ประกอบมันก็เป็น มันก็ทำให้เราชิบหายทั้งนั้นแหละ
ขาดธาตุใดธาตุหนึ่งไม่ได้เลยใช่ไหม
ขาดธาตุใดธาตุหนึ่งเราก็ มากมาย
ครับมันก็มีผลกระทบอะนะครับ
เราขาดไฟก็ไม่ได้เราขาดลมก็ไม่ได้เราขาดฝนก็ไม่ได้ละ
ครับ
เราขาดน้ำอ่ะ
ขาด
ไม่ได้หรอก ถ้าขาดลมในสภาพเราแม้แต่ตัวเราขาดลมก็ต้องตาย
ไม่มีลมหายใจเนี่ยนะ
มันขาดตัวนี้ก็ไม่มันถึงจะมีน้ำอยู่เต็มเปล่า ในตัวเราเนี่ยมาเปรียบอยู่เหมือนโลกใบหนึ่งอยู่แค่นี้แหละ
ในตัวเรานี่นะครับ
เราก็มีทุกสายน้ำ
ครับ
อยู่ในตัวเราเนี่ยมีทุกโลกมีทุกสายน้ำมีทั้งดินมีทั้ง น้ำมีทั้งลมมีทั้งไฟละอยู่ในตัวเราเนี่ย มันมีทั้ง ประกอบเข้าขาดอยู่ในปัจจัยสี่ไม่ได้หรอก
ครับ
สังขารอะไรก็ช่างเถอะไม่ว่าจะเครื่องยนต์กลไก ต่างๆ ขาดธาตุทั้งสี่มันก็เดินไม่ได้เหมือนกัน มันขาดตัวหนึ่งมันก็อยู่ตัวนั้น
เครื่องยนต์กลไก ครับ
มันไม่มีอะไรแล้ว
ครับ
เราเนี่ยมองดูขาดตัวไหนตัวหนึ่งก็ไม่ได้เลยนะคนนะ สัตว์โลกเหมือนกันและทุกเราอ่ะก็
สัตว์ทุกเหล่าเหมือนกันหมดนะครับ
เหมือนกันทั้งนั้นเลย ไม่แตกต่างกันหรอก ไม่มีตัวไหนวิเศษถ้าขาดตัวไหนตัวหนึ่ง มีตัวไหนถึงจะมีเต็มเป้าก็ไม่มีตัวไหนวิเศษ
ครับ
ก็ยังมีเจ็บก็ยังมีแก่ก็ยังมีตายก็ยังมีป่วยอยู่แค่นี้แหละ
ครับ
มันมาเปล่าๆในโลกอันเดียว มองอยู่แล้วมันอยู่เปล่าๆอยู่แบบเวิ้งว่างอยู่แบบศูนย์ศูนย์ หายหายไปเรื่อยๆมองไป รุ่นราวคราวเดียวกันอย่างต่างๆมองไปเบื้องหลังเขาตายหมดที่อย่าง แล้วเฮ้ยเราที่มาอยู่เปล่าๆว่างๆมันกลับคืนไปเบื้องหลังเพื่อนฝูงมงไม้เคยคบเคยหากัน สมัยมาแต่ก่อนก็ตายหมดแล้วเนี่ย
อืมครับ
เราเนี่ย ยังถือว่าเรายังมาเดินอยู่ในโลกนี่ มีแต่กองทุกข์อยู่ทุกอย่างเหมือนกัน
มีแต่กองทุกข์นะครับ
ทุกคนมาเดินอยู่เนี่ยไม่มีดอกความสุขอะ
ครับ
ไม่ผิดอย่างหนึ่งก็ผิดอย่างหนึ่งไม่ผิดอย่างหนึ่งก็ต้องผิดอย่างหนึ่ง
ครับ
ไม่ถูกใจอย่างหนึ่งก็ผิดใจอย่างหนึ่งอยู่ที่นี่เอง ลำบาก ลำบากมากคนนะ
ต้องมาสู้ทุกข์มาผ่านโลกอยู่ตลอด
ผ่านโลกผ่านไปอยู่ตลอดเลยพอเนี่ย
ครับ
ไม่มีอะไรแล้วมองดูไปแล้ว มองทำไปทำไมบางคนว่า ถ้าว่าไม่มีอะไรทำไปจะเอาก็ทำไว้อะ ทำเพื่ออยากให้มันมีให้คนน่ะทำเพื่ออยากให้มันได้ให้คนน่ะ
อืม
เราทำไว้ให้เพื่อสัตว์โลกทั้งนั้นเลย
ที่มาปลูกต้นไม้ปลูกอะไรนี่นะครับ
ที่ปลูกไว้ที่นี่เราก็ปลูกไว้ให้สัตว์โลกทั้งนั้นเลย
ครับ
เราไม่ได้ยึดได้ถือดิ
ครับ
เราไม่ได้เอาหรอก
ครับ
เรามาแล้วเราไม่ได้สร้างความดีไว้ในโลกนี้เราจะมาทำไม
โอ้ไม่จำ
เราคนเราต้องมาเอาความดีอยู่ที่โลกนี้
ต้องมาสร้างความดีนะครับ
ตั้งมาสร้างความดีอยู่ในโลกนี้จึงจะไปได้ก็บอกแค่นั้นแหละ
ครับ
เมื่อเรากลับมาเวียนว่ายตายเกิดมันก็ต้องได้มาพบมาเห็นหรือจะจำได้หรือไม่ได้ที่เราไม่รู้
ครับครับ
ในโลกนี้มันแค่นิดเดียวเองเวียนว่ายกันอยู่เนี่ย มันจะกว้างขวางที่ไหนมันไม่ใช่เหมือนโลกพระธรรม โลกพระธรรมท่านมีหลายมิติมีหลายวัฏฏะสงสาร มีหลายสิ่งที่จะไปหลายหลาก มันมีทั้งนรกมันมีทั้งสวรรค์กี่ชั้นกี่ภพ ถ้าโลกเรานี่มันลงมาจุติเท่าเดียวมันปัญหาทางไปไม่ได้แล้วเนี่ย
ครับ
ขอบโลกมันก็มีขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ขั้วโลกตะวันตกขั้วโลกตะวันออกเท่านั้นนะ
ครับมันก็มี
มันมีแค่สี่ทิศเท่าเดียว
พื้นที่อยู่ ครับ
มันก็มีขอบเขตเหมือนหม้อกระทะ
อืมครับ
เรานั่งดูมองดูแล้วมันไปอย่างเงี้ยหรอก มันมีสิ่งที่จุดขอบเขตนอกจากเขตนั้น มันจะมีลมหายใจมันไม่มีก็ว่าเช่นนี้
อืมครับ
เราก็ไปอยู่ไม่ได้เราเป็นมนุษย์อะ
ครับ
หรอก ถึงจะเปรียบเสมือนว่าเอาแต่โลกพระจันทร์เขายังมีที่หายใจเอาอันนั้นมันเขาเป็นโลกหนึ่งจะจริงกับความเขาพูดหรือไม่จริงเราไม่รู้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
คนน่ะมันจินตนาการเอาดีเอาเด่นแข่งกันเยอะแยะเลยแต่ละประเทศอ่ะ วิวัฒนาการของแต่ละประเทศแต่เขาแข่งกันทั้งนั้นเลย
โอ้แข่งกันนะครับ
ว่าใครจะมีเทคโนมากกว่าใครจะมีเทคโนโลยีมากกว่าใครจะมีจินตนาการสูงกว่ากันว่าจะ
อื ม
ที่จริงแล้วมันสู้อย่าง คนชาวพ่อค้าพ่อขายต่ำๆจริงที่ไม่เก็บมีนั่นมีอยู่กับดินกับดอนทำไร่ไถนานี่ไม่ได้สักอย่างหรอก
นะครับ
คนน่ะจะดอก ต้องมากินตัวนี้จะดอก
อืม พื้นฐานจริงๆต้องใช้ตัวนี้นะครับ
ต้องกินตัวนี้จะดอก ต้องกินข้าวจะดอกต้องกินอาหาร
ครับ
ต้องกิน ทุกๆอย่างสิ่งที่เรากินได้อยู่เนี่ยจะดอก
ครับ
นี่แหละตัวมันของสำคัญของสัตว์โลก
โอ้เรื่อง
มันได้ฆ่าฟันลันแทงกันนี่อยู่เนี่ยผ้าคันลันแทงกันอยู่นี่มันก็ ลบราฆ่าฟันกันอยู่ในกระเพาะเศรษฐกิจนี่แหละ
เรื่องแย่งชิงกันอยู่ทุก
แย่งชิงกันเนี่ย
โอ้
ที่จริงเขาไม่ได้แย่งชิงกันสิ่งที่เทคโนต่างๆนะ
อืมเรื่องอาหารการกินเป็นพื้นหลักเลยนะครับ
ความจริงเนี่ยคือคนชิงดีชิงเด่นเนี่ยต้องการอยากครอบครองคนเดียวอยากครอบครองว่าตัวเองเก่งกาจ
อืม ครับ
อะไรอะไรอยากให้เขาเอาไปมนาการของตนเองประเทศเดียวล่ะดอก
ครับครับ
ไม่ได้มีอะไรเลยจะดอกคนหน้าจะดอก แย่งดีชิงเด่นกันอยู่แค่นี้ละจะดอก
แค่นี้เอง
ที่จริงมาผลสุดท้ายก็ไม่ได้สมหวังก็ตายจะดอก
ครับ
ถึงได้สมหวังก็ตายเนาะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรเลยจะดอก
อืม ความตายนี่เป็นที่สุดแล้วครับ
ความตายเป็นที่สุดความแก่เป็นที่สุด
ครับ
ความเจ็บไข้มันมีทุกตัวตนก็เป็นที่สุด
อ๋อครับ
มันมีสอง สามอย่างเนี่ยความแก่ความเจ็บไข้เนี่ยความตายเนี่ย สามอย่างเนี่ยมันตรงเป้าหมายเลยเนี่ย
ครับ
มันมีตามเป้าหมายแท้ๆเลยเดี๋ยวไม่มีใครหลีกเลี่ยงมันได้
ครับ
จะเอาพระสมบัติอย่างต่างๆมาผูกมันไว้มาห่อมันไว้เอาใส่พระอบทองไว้มันก็ไม่อยู่อ่ะเนี่ย
อืม
จะมีพระอบทองอย่างใหญ่ๆเอาไปนอนมีอาหารการกินอยู่ในนั้นครบตลอดชีวิต มันก็ถึงเวลามันก็เจ็บก็ป่วยก็ไปเหมือนกันนะ
ครับ
ก็แก่ตายอยู่ในนั้นเหมือนกันนะ
ครับ
ไม่มีอะไรเหลือหรอก
ครับ
พอว่ามันพอเดี๋ยวว่ามันดู ถึงจะเอาไปใช้ไหวมันก็มาพ้นแล้วจะไปขุดทำขุดเหวขุด อบผาอบท่องแตงผาอบท่องได้เป็นดังอยู่ในหันบทพบบทชาติมันก็หมดภพหมดชาติกับความแก่ความตายอยู่ใช่ไหมล่ะท่าน
มันก็ที่สุดก็แค่นี้
วิทยาเอง
ครับ
ผู้พี่อย่างแล้วก็ว่า มาแล้วก็ไปไปก็เปล่าๆมาก็เปล่าๆสนอก ไม่มีอะไรล่ะ
ครับ
เล่าเนี่ยสนอก
ครับ
มาก็มาเปล่าไปก็จะไปเปล่าๆก็ถ้าใครไม่อยากไปเปล่าๆก็หาผลกำไรที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เท่านั้นเองสนอก
ครับ ก็ต้องทำความดี
ก็ทำของสิ่งที่เราจะติดตัวเราไปได้ติดจิตติด วิญญาณเราไปได้ก็ใช่ไหม
ครับ ครับ
สิ่งที่เราจะไปปล้นไปขอไปกินของเขามันไม่ได้ดอกภพของเขามันไม่เหมือนภพเราก็ใช่ไหมเอง
ครับ โอ้โหข้างหน้าไม่เหมือนภพเรา
ภพเราเนี่ยไปขอกันกินที่ไหนก็ยังพอได้ ภพของเขาเนี่ยไม่มีซื้อไม่มีขายไม่มีสิ่งไหนหรอกเจ้าของใครของใครของมัน
โอ้ใครทำใครก็ได้นะครับทำ
ใครทำใครก็เป็นใครทำใครก็ได้
ครับ ครับ
ใครไม่ฝึกใครไม่ทำใครไม่เอาก็ไม่ได้ละก็ไม่มีประโยชน์ละ
ครับ ครับ
มาเสียชาติมาเสียภพ มาทิ้งเสียเปล่าๆผู้บางคนนะ ถือว่าตัวเองร่ำรวยถวยทานก็ไม่อยาก มีผลเห็นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่มี
ครับ
หรอก
ครับ
ไม่มีการสิ่งที่จะให้ศีลให้ทานให้ภาวนา ของตัวไปไม่พิจารณาสักอย่างหรอกคนเราอ่ะใช่หรอกคนที่รวยรวยเนี่ยเยอะแยะเลยเหตุว่าใช่หรอก
อ๋อ โอ้เป็นอย่างนั้นนะครับ
คนที่เขารวยจริงๆเนี่ยไม่ถึงกับรวยว่าเงินหมื่นล้านแสนล้านดอกใช่หรอก
ครับ
เขามองมันก็ว่าเขารวยรวยคืออะไรเขารวยทั้งภายนอก เขารวยทั้งภายใน
ครับ
เขาครบลักษณะของเขาที่จะออกจากโลกนี้ไปโดยสมบูรณ์แบบ
ครับ
เขาว่าเท่านั้นเอง
อืม
ไม่มีอะไรสักอย่างใช่หรอก
ครับ